กันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนนะคะสำหรับกรณีของคุณเสรี รุ่งสว่างนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่กำลังจะถูกครูชลธี
อืม
ธารทอง
จ้ะ
ฟ้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์เพลงเรียกค่าเสียหายถึง ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
โอ้โฮ
งานนี้คุณอาเสรีถึงกับกุมขมับเลยนะคะเครียดมากจนไปวัดที่จังหวัดนครนายกทำบุญให้ธรรมะช่วยเยียวยาจิตใจกันเลยทีเดียวโดยคุณอาเสรีบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าครูชลธีทำแบบนี้เหมือนไม่เคยเห็นกันเป็นครูกับลูกศิษย์ที่รัก
อืม
และเคารพกันมาถึง สี่สิบ ปีเลย
ค่ะ
ฟ้อง ยี่สิบ ล้านเนี่ยเหมือนฆ่ากันทั้งเป็นเศรษฐกิจแบบนี้ใครมันจะมีเงินไปให้ล่ะ
อืม อืม นั่นสิ
ที่สำคัญคุณอาเสรียังบอกด้วยนะคะว่าที่ครูชลธีฟ้องมาก็มีหลักฐานยืนยันนะว่าตัวเองไม่ผิดเพราะซื้อลิขสิทธิ์เพลงไว้แล้วโดยอาทิตย์หน้านะคะก็จะชวนครูปุ้มอดีตภรรยาของครูชลธีเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดนี้อีกครั้งค่ะ
ไหนเราบอกว่ารักผมที่สุดผมไม่ได้ถือว่าเป็นเวรกรรมหรอกว่าแกอายุมากแล้วไงแกก็อายุมากแล้วโอ้โหนี่เรียกผมต้องยี่สิบล้าน แล้วคิดว่าว่าผมจะมีให้ไหมอะแต่เราอะพูดได้เลยนะว่าผมไม่ได้ผิด แล้วผมจะแจ้ผมเนี่ยจะบอกให้ฟังว่าผมจะแถลงข่าว ในภายอาทิตย์นี้
อ่าไหนๆก็ใกล้วันออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะคะคุณอาเสรีก็เลยชวนพี่แจ๊กกะรีนของเราสำรวจแผงลอตเตอรี่กันสักหน่อยแหม
เออ เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย
ดูดูดูคุณผู้ชมค่ะคุณอาเสรีเขาก็มีเลขในดวงใจมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐนะคะ
อืม
เห็นว่าเป็นตัวเลขที่ช่างบังเอิญเหมาะเจาะซะเหลือเกินเป็นตัวเลขอะไรไปดูกันจ้ะ
วัดนี้ก็สร้างมาเก้าปีแล้วนะ
นะ
อ๋อ
ปีที่เก้า
แล้วลงเลขเก้ามานะสร้างมาเก้าปี
ค่ะ
นะครับเหรียญกระสาบปีสี่เก้า นะครับปีสี่เก้ารัชกาลที่เก้าอันนี้ไหมอันไหนจะถูกบ้าง
วัด
จะตรงจะแม่นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าไม่รู้ที่แน่ๆมาลุ้นพร้อมกันพรุ่งนี้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานะจ๊ะ
ขอให้ถูกสักร้อยล้านนะคะคุณอาขา